สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นางฟ้ามีอะไรเซอร์ไพรส์ <laughs> คือได้ทำการทดลองสิ่งนี้เกิดขึ้นมานะคะ ตอนนี้มันสำเร็จนะคะ ขอบคุณยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะคะ จิปาถะที่ให้ความรู้สิ่งนี้มาให้นางฟ้าได้ทดลองการทำสิ่งนี้เกิดขึ้นมานะคะ และมันทำให้เราสำเร็จจริงๆ พี่น้องคะ มาค่ะติดตามดูกันนะคะว่าการทดลองของนางฟ้าเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เข้าไปดูค่ะ นี่ค่ะ แทนแทนแทน นี่เลย พืชผักนางฟ้าปลูกเองนะคะ มีหลายพันธุ์นะคะ นางฟ้ามาจากเมืองไทยค่ะ ในการเพาะบ่มเมล็ด ใช้เวลา 3 วันนะคะ ซึ่งเราจะใช้ทิชชู่นะคะ ที่เป็นทิชชู่ห้องครัวนะคะ ทิชชู่ม้วนใหญ่ของห้องครัวนะคะ มาทำการเพาะปลูกโดยการฉีดพรมน้ำก่อนนะคะ 1 ชั้น โดยการพับกระดาษ 2 แผ่นนะคะ รองข้างล่างก่อนเป็น 4 ชั้น แล้วก็ข้างบนอีก 2 แผ่น แล้วก็พับเป็น 4 ชั้นนะคะ แล้วพรมน้ำนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดเสร็จนะคะ บ่มเสร็จเราก็จะมาดูผลงานของเรานะคะ นี่ค่ะ วิธีง่ายๆของนางฟ้านะคะ การเพาะปลูกเมล็ดนะคะ ดูค่ะ มันขึ้นค่ะ ดูค่ะ มันทยอยขึ้น ตรงเมล็ดต่างๆอ่ะ ก็จะเริ่มขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เม็ดไม่รู้เป็นอะไรนะ เยอะแยะไปหมดเลย นางฟ้าเพาะนะคะ จำไม่ได้แล้ว อันนี้น่าจะเป็นมะเขือค่ะ มะเขือบ้านเรา อันนี้น่าจะเป็นไอ้ลูกไอ้อะไรนะ เนี่ยน้ำเต้าอะไรพวกนี้นะคะ ขึ้นกำลังจะ นี่ค่ะ เป็นบางเมล็ดก็จะเปิดปากออกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดกระเจี๊ยบเขียวค่ะ โอ้ย อันนี้ปิดไว้ก่อนนะคะ <laughs> ดีใจ ตรงนี้มันจะแห้งนะคะ เราก็จะพรมน้ำนะคะ ต่ออีกทีหนึ่ง อันนี้นะคะ พอเราทำขั้นตอนเสร็จแล้วก็ไปเก็บไว้ในที่ที่ร้อนนะคะ เมืองไทยนี่คือได้ทั่วไปนะคะ แต่ถ้าเมืองนอกอย่างเงี้ยมันอากาศหนาวใช่ไหมคะ เราก็ไปตั้งไว้ในนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนางฟ้าพาไปดู นี่ค่ะ เราจะทำการวาง เมล็ดพันธุ์พืชไว้ตรงนี้นะคะ เพาะไว้ตรงนี้นะคะ เพาะเมล็ดไว้ตอนหน้าร้อนใบไม้ผลินะคะ นางฟ้าก็จะไปปลูกไว้ที่นู่นค่ะ นี่ค่ะ ตรงสวนบริเวณนู่นนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าตรงไหนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะวางเป็นชั้นเก้าอี้เตี้ยๆนะคะ ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งก็ตรงนี้ถ้าที่ไม่พอเนาะ เราเพาะเมล็ดพันธุ์ไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนู้นนะคะ ส่วนเล็กๆของนางฟ้านะคะ ไม่ใหญ่มากก็คือ ไม่มีเวลาดูแลรักษานะคะ แล้วก็จะเก็บ เมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกปีหน้าด้วยค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็คือดูแลรักษาง่ายมันพื้นที่ไม่กว้างใช่ไหมคะ เราลงปุ๋ยอะไรเงี้ยตามที่เราถนัดได้ง่ายค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าเฉยๆนะคะ เราจะไม่ทำอะไรเพราะว่า คุณเทวดาจะทำแทนเป็นสระว่ายน้ำนะคะ เป็นสระว่ายน้ำ นี่ค่ะ เรามาวางไว้ตรงนี้นะคะ ขั้นตอนที่เราทำเสร็จนะคะ ตรงนี้มันจะอุ่นนะคะ ก็ประมาณ 30 องศาได้นะคะ ตรงนี้เราวางไว้ได้ที่ร่มนะคะ ห้ามโดน ลมโดนแดดนะคะ วางไว้ที่ร่ม แล้วมาดูอีกกล่องหนึ่งของเรานะคะ วันนี้นางฟ้านี้ คือ ต้องทำงานบ้านเยอะมากเลยค่ะ ต้องแบบว่า รีดผ้ารีดอะไรนะคะกิจวัตรเยอะจริงๆวันนี้ค่ะ ไม่ค่อยว่างนะคะ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาดูฟักทองเราขึ้นค่ะ มันงอกค่ะ ฟักทองดูสิ ฟักทองไทยขึ้นค่ะพี่น้องคะน้า ขึ้นค่ะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะผักกาดดอกก็ขึ้น ดูมันขึ้นฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็น้ำ เขาเรียกอะไรนะ บวบค่ะ บวบยังไม่ขึ้น เดี๋ยวเราต้องพรมน้ำต่อนะคะ แล้วก็เก็บไปไว้ในที่ร้อนนะคะ <laughs> โอ้ยดีใจ <laughs> โอ้ย ผลงานชิ้นแรกเราขึ้นค่ะ ได้ผลปกตินางฟ้าจะลงกระถางเลยนะคะ ลงกระถางเลย นางฟ้าอยากจะปลูกพวกแตงด้วยนะคะ แตงกวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตรงนั้นที่นี่เขาจะมีปลูกนะคะ ขายบนเป็นต้นนะคะ ที่ร้านค่ะ มันเขาจะผสมมาแล้วเป็นลูกมาเลยนะคะ คือแบบว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ไม่ต้องไปผสมข้างนอก เอาเกสรมาผสมนะคะ คือเขาจะมีฮอร์โมนของเขาเป็นลูกมาเลยนะคะ เป็นแบบว่าพันธุ์นั้นคือเป็นลูกเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมานี่นะคะ นี่ แล้วก็เอาน้ำฉีดพรมนะคะ ใครมีวิธีอะไรที่ทำให้เขาเปียกก็ตามนั้นเลยนะคะ ตามสะดวกนะคะ ขอให้มันอย่าแฉะมากเกินไปนะคะ พอพรมน้ำให้มันทั่ว ให้มันแบบว่า เปียกนิดๆนะคะ ไม่ถึงกับเยอะมาก เดี๋ยวน้องเขาจะเปื่อยเน่าง่ายค่ะ จากนั้นก็ทำการปิดฝา กล่องนะคะ ให้มิดชิด นะคะ ปิดฝาให้มิดชิด อันนี้กล่องนี้เนาะ ค่ะ ปิดฝาจากนั้นเราก็ เอาไปวางไว้นะคะ พรุ่งนี้เรามาปลูกได้เลยนะคะ อันนี้หลังจากที่เราวางไว้2 วันนะคะ เป็นบางส่วนก็จะเริ่มออก ต้องดูด้วยนะคะว่า เมล็ดพันธุ์เราหมดอายุหรือยัง ถ้าเรา ยังไม่แน่ใจก็มาทำอย่างนี้ก่อนได้ค่ะ ถ้ามันไม่ขึ้นก็แสดงว่ามันไม่ทำงานนะคะ อายุการใช้งานเราก็จะหมดอายุค่ะ ขอบคุณเครดิต ช่องจิปาถะนะคะ ที่แนะนำการปลูกมาให้ค่ะ ส่งกันบ้านนะคะ ได้ผล <laughs> เย้ รอดแล้ว ไม่มีผักกินถึงปีหน้าเลยค่ะ บ๊ายบาย